สวัสดีค่ะครูออฟแผนกเสริมสวยนะคะเดี๋ยววันนี้ครูออฟจะมาสอนเรื่องการยี ทุยด้านหลังนะคะเพื่อเตรียมผมในการเกล้าผมนะคะอันดับแรกเราแบ่ง ครึ่งหน้าครึ่งหลังก่อนก็ติดกิ๊บเก็บไว้นะคะ จากนั้นให้เราแบ่งช่วงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงหูอะค่ะขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่ง นะคะ แบ่งเลย สองข้างนะคะ ให้เป็นรูปตัวยูอย่างนี้นะคะ เราก็ ติดกิ๊บไว้ก่อน จากนั้นนะคะให้เรา แบ่งซ้ายขวาเก็บไว้นะคะ เอาหนังยางมัดไว้ก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะปล่อยลงมาเลยค่ะ เราจะทำการยีนะคะอันดับแรกให้เราใช้หางหวีนะคะ ตักมาประมาณนึงนี้เนาะ นี่แบบนี้ เราก็หวี ให้ผมเรียงเส้นนะคะแล้วก็โน้มไปข้างหน้าแบบนี้เนาะ แล้วก็เวลาเราจับหวียีนะคะ เราจะต้องจับแบบนี้อย่างนี้นะ ไม่ใช่จับแบบนี้นะคะ ไม่ได้เนาะ ให้เราจับแบบนี้โน้มผมตึงๆนี้เนาะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะเขา ผมลื่นใช่ไหมคะ ให้เราใช้ตัวนี้เลยแป้งโรยโคนเนี่ยค่ะ ทำการโรยไปเลยค่ะ นิดนึงนะคะ พอเราโรยเสร็จแล้วใช่ไหม ตึงผมตึงๆโน้มไปข้างหน้าค่ะจับมือจับหวีแบบนี้ เวลาที่เรายีอะค่ะไม่ใช่ว่าเรากดลงไปแบบนี้นะ เราจะอยู่ตรงแค่ผิวผมเนาะ ผิวผมก็คือแบบนี้ค่ะ โน้มไปข้างหน้าแล้วก็ลูดลงมาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ เราก็มาตัดผมช่อด้านซ้ายค่ะ แล้วเราก็โน้มไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะโรยแป้งด้วยผมลื่น โน้มไปข้างหน้านะคะทำการยีเลย จับช่อด้านช่อสุดท้ายอะค่ะที่เป็นข้างหลังตรงเนี้ยเรายีตรงนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตะปบขึ้นมา เราจับแบ็คนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ ใส่ไปเลย ขั้นตอนนี้ค่ะเราจะมาทำการหวีให้เรียบนะคะ หวีจนกว่าผิวผมมันจะเรียบนะคะ เราเช็คความทุยดูด้านข้างนะคะ ทีนี้ตรงนี้สมมติว่ามันไม่ทุยแล้วก็เนี่ยค่ะเอาหวีงัดได้ แต่เราจะมาเก็บด้านหลังก่อนนะคะ เอาหนังยางที่เรามัดไว้ออกเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ดูความเรียบ เราอาจจะใช้สเปรย์ฉีดอีกรอบก็ได้นะคะ แล้วก็เอาหางหวีลูบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เช็คความทุยซิว่า ความทุยมันได้หรือยังสวยไหม สมมติว่ามันยังมีที่มันบุ๋มๆนะคะสมมติตรงนี้เนาะเราก็ ดันขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะหลังจากที่เราเตรียมผมแล้วนี่คือขั้นตอนการเตรียมก็ประมาณนี้ทีนี้เรา ก็จะเริ่มก้าวจากตรงนี้เนาะ พับไปแล้วก็เก็บช่อนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ